โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยละกันนะครับ อยู่ผมเองครับ KINGNONKD กับน้องๆทุกคนนะ ก็วันนี้เกมผมอัปเดตแล้วเนาะ Master Pirate 2.8 Halloween นะครับผม นานกันทีเดียวเลยนะที่รออ่ะ แต่จริงๆมันจะคริสต์มาสแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมก็รีบทำแหละ โอเค ตอนนี้เราก็อัปเดตฮาโลวีนกันแล้วในวันนี้นะน้องๆ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ วันศุกร์แล้วเนาะ ประมาณ4 ทุ่มอัปเดตไปแล้ว ก็วันนี้ลงวันเสาร์นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับของทุกอย่าง แล้วก็ไม่ได้บอกวิธีการหานะ ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ก็บอกแค่มีระบบใหม่เข้ามาเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับดาบใหม่ บอสใหม่ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยลืมกดไลค์นะครับ ใครอยากจะมาเล่นเกมผมก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้ วันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบทั้งหมดเลยที่อัปเดตใหม่ โอเค let's go ครับคนดู ติดตามกันเยอะๆด้วยกดกระดิ่ง เอาละคุณดูก็หลังจากที่เราเนี่ยอัปเดตเนี่ยแหละอัปเดตเนี่ยก็คือ restat เนี่ยมันอยู่ไกลเนาะมันอยู่ที่เกาะเงือก ก็ทำการเอามาตรงนี้แล้วนะครับผมเป็นตัวพิเศษเองก็เวลาใครจะสายฟรีครับไปตีพวก ปลาไหลเผือกอะเนาะใจใช่ไหม
ปลาไหลเลย
ปลาไหล
ปลาไหลเผือกปลาไหลเผือก
เจ้าทะเลนะครับผมไปตีเจ้าทะเลมาเฮ้ย
เอ้ยเขาว่าคิงดอมมีสองเนี่ยอยู่นิ่งๆดี
อย่าเสียงมันดังน่ะใจเย็นดี เนาะใจจะใช้ skill โชว์อย่างเดียวเลย
คลิปเกียร์สองคราวที่แล้วนี่คิงดอมก็แบบเล่นอย่างนี้แล้วเนี่ย
เล่นอย่างนี้ตลอดเลยนะเนี่ย
เออ
นั่นแหละครับก็ไปตีเจ้าเลมาก็ drop ruby เราก็สามารถมา reset ตรงนี้ได้นะครับผมก็กดรีไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมอัพพอสมควรและดีแล้วแหละไม่ต้องรีมันเนาะ เดี๋ยวซวยเอาโอเค มาต่อไปนะครับผมก็คือเป็นระบบใหม่เหมือนกันนะครับผมด้านของฉายา ประมาณแบบถ้าคนดูตรงแชทผมจะกดแชทให้ดูนะเห็นไหม มันจะมีคำนำหน้าเว้ย อย่างเงี้ยของผมว่า KD Family อะไรอย่างเงี้ยใจก็ประมาณเนี้ยนะครับผมมันคือฉายาแบบใหม่เนาะวิธีการทำฉายาเนี่ยก็ไม่ได้บอกเหมือนกันนะคนดูไปหาเอาเองนะก็นี่เลยผมก็มีหมดแล้วแหละ น่าจะครบเนาะ เต็มระบบเลยอันนี้คืออะไรเนี่ย เจ้าทะเล3อันเนี่ยใจ
อันนี้เราแค่ไปตีเจ้าเฉย
อ๋ อเขาบอกอยู่ใช่ไหมวิธีการทำใช่ป่ะใจหรือว่าไม่ใช่
อ่าใช่มันมีคำใบ้อยู่
อ๋อคำใบ้ตรงนี้
เราอ่านคำใบ้เราไปทำได้แต่บางอันง่ายจนไม่ต้องอ่านคำใบ้ก็ได้ดูรูปแล้วทำได้เลย
โอเคประมาณนี้นะครับ อ่ะผมขอเป็น develop แล้วกันนะเนี่ยทางที่ไม่ได้เป็นนะใจ
อืม
โอเค ระบบต่อไปนะครับผมก็คือระบบการทิ้งขยะ ระบบนี้ก็คือใครที่แบบยังไงอ่ะอยากโยนของทิ้งอ่ะคือเหมือนรวยเกินอะไรอย่างเงี้ยสามารถโยนเงินได้ด้วยนะคนดู
อ๋อ
ใช่ไหมถูกไหมใจ
เงินได้หมดนะ
แบบเหลือเกินอ่ะ
แต่เหมือนจะเงินเหมือนใจนี่มั้ง
เหลือเกินเหรอ
เขาไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
ได้ไหมได้ไหมหรือไม่ได้
มันมีบางอันที่ไม่ได้ด้วย
ลองดูเดี๋ยวลองดูว่าเงินจะหายไหม
มันสองทั้งเกมมีสองอันที่โยนแล้วมันไม่ได้
อ๋ออันนี้ก็แบบหายไปนะคนดูเห็นไหมเฮ้ยหรือว่าเงินไม่หายวะรวยเกินทำ
ถ้าเกิด หาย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 
เอ้ยนี่ไงนี่ไง
เห็นไหม
นี่ไงหายแล้ว
นี่ไง เออว่ะหายหมดเลย
หายหมดเลย ในนี้มีแค่เฉพาะตัวคนโยนเท่านั้นที่เก็บได้กด G เก็บหรือว่าถ้าเป็นโทรศัพท์ก็กดแตะเอา
อ๋อมีแค่คนผู้ที่โยนเหรอถึงจะเก็บได้
คน โยนสมมติเราโยนผลล่องหนไปเราก็เป็นคนเดียวที่เก็บผลล่องหนอันนั้นได้
คือคนอื่นก็เห็นเหมือนกันก็แต่ว่าเดินมาปุ๊บจะผมเก็บให้ดูเนี่ยเก็บไม่ได้
คนอื่นเก็บไม่ได้ เราจะเก็บไม่ได้
เห็นไหมลองดิน้องคนนั้นกดดิ
มันหายไปแล้ว
กดแล้วใช่ไหม เอาหายไปไม่ทันชึบหายแล้วโอเคไม่เป็นไรครับคนดูก็ระบบนี้ถือว่าดีนะครับผมระบบใหม่ๆเนาะที่ผมก็ยังกำลังเคยเห็นแล้วกันผมกำลังเคยเห็นนะที่แบบมาวางของแล้วหายไปอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาหายนี่มันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะเนาะใจ
เป็นเอฟเฟกต์ขาวๆลองกด stop คลิปดูก็ได้
เอฟเฟกต์ขาวๆด้วยลองดูดีๆ ใช่มันจะหายแบบสีขาวๆออกมานะทุกคนดูเงี้ยประมาณนี้นะครับโอเคหมดแล้วไหมระบบใหม่ใจ
เออ เกาะแรกตรงนี้ก็หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปรีวิวด้านของอาวุธละกันปะ Let's go เลยครับผม มาครับคนดูครับมาดาบชิ้นแรกเลยมันชื่ออะไรเนี่ยใจ Devil Sword เหรอ
อันนี้ Devil Sword ใช่
Sword Sword หรือ Sword วะ Sword เนาะ
ซอส
Devil Sword
ถูกแล้ว โอเคคนดูครับผมดาบนี้ก็คือเป็นดาบของบอสใหม่ล่าสุดเลยเดี๋ยวเราจะไปตบมันตอนทีหลังนะคนดูตอนนี้เราแบบว่ามารีวิวดาบก่อนมาก็การฟันประมาณนี้ครับเป็นดาบเดียวๆนะเหมือนพวกแบบ สมัยก่อนนะดาบที่แบบถือมือเดียวอ่ะเฟี้ยวๆอ่ะคนดูสีม่วงอย่างนี้นะครับผม อันนี้ใครออกแบบนะฮะ
นะ
ใครออกแบบเนี่ย
คนในนี้แหละคนในนี้แหละ
ใจเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนไหนอ่ะอันนี้เหรอ
Kingdom เอ้ย
เออเหรอ
เออ Kingdom ออก
โอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิว skill กันดีกว่านะครับผม อันแรกเลย Shadow อะไรนะ Z อะ เอามา
ชาโดลัช
โอเคลองดูเลยนะ
เป็นการพุ่ง
ประมาณนี้นะครับผม
ทำ damage รัว
ทำ damage ระหว่างอ๋อคือตอนที่มันยังไม่หายไปมันก็ทำ damage เรื่อยๆเลยใช่ไหมใช่ นี่ไง นี่นะครับ
ๆนี่
3 ทีป่ะ ใช่ไหมใช่
ก็คงจะประมาณนี้
มันออกมาแบบว่า ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผม skill X Shadow อะไรเนี่ย beam เหรอ
เจ้าบีม แล้วก็พื้นทีหนึ่งแล้วก็มี beam พุ่งออกมารอบๆหลายๆที อ่า
แรงไหม skill นี้แรงไหมถ้าเกิด PVP ก็น่าจะตึงอยู่นะ
มันเรียกว่ารัวดีกว่า
น่ากลัวนะดาบเนี้ย น่ากลัวเลยอ่ะ
อ่า
คือควรรีบไปตีบอสแล้วไปเก็บอ่ะคนดูนะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับดาบชิ้นนี้เนาะ มาเดี๋ยวเราไปดูดาบต่อไปเลยครับ มาต่อไปนะครับผมก็คือด้านของดาบบอสเหมือนกันครับแต่นี่เป็นด้านของเคียวเนาะเคียวก็ประมาณนี้ครับเป็นดาบแบบเคียวเล็กๆนะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเราฟันธรรมดาก่อนตีธรรมดาก่อน เปิดฮาคิก็สีดำนะ ธรรมดาธรรมดาเลย โอเคการตีก็ประมาณนี้ครับ ไหนขอลองตีธรรมดาสิแรงไหม ดอกละ1,200นะครับ
พอๆกับ stat stat
พอ stat เลยเพราะผมอัพประมาณนี้ นี่นะครับ โอเคปะเดี๋ยวเรามาใช้ skill กันเลยดีกว่า skill Z เนี่ยประมาณนี้เลย ถ้าเรากดค้างก็ประมาณนี้
skill Z เป็น Pumpkin Break Pumpkin Break จะมีอยู่3 stage เนาะอันนี้
ใช่
stage 3เป็นการกระโดดขึ้นไปแล้วฟันออกมา2ที พร้อมกับ pumpkin อันโตๆ1อัน
ก็คือฟักทองใหญ่ๆออกมาหนึ่งอัน
ใช่
แล้วก็ phase หนึ่งก็คือกดทีเดียวเลยแล้วก็ปล่อยเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
ถ้าเป็น stage 1ก็จะสร้าง pumpkin ออกมาอันเดียวอันเล็กๆเนาะ
ใช่ เล็กๆโอเค
อืม
เดี๋ยวพี่ใส่หมวกนมจืดดีกว่า
ถ้าเป็น stage 2
ไม่มีด้วย
อ่า
โอเค มาแล้ว stage สองมันเป็นอย่างนี้เหรอ
stage 2ก็แค่กระโดดออกมาฟันแค่ทีเดียวแล้วก็
อ๋อคือกระโดดปุ๊บแล้วก็ฟันทีเดียวแล้วก็ไอ้
pumpkin หล่นลงมา
pumpkin ตกลงมาแล้วอันเดียว อันนั้นคือ
ใช่
phase สองแล้วก็ phase สามก็คือฟันไปประมาณกี่ทีนะสองทีโอเค
ฟัน 2 ที ก็ pumpkin ออกมาอันใหญ่ๆใหญ่กว่า
ประมาณนี้ อันใหญ่กว่าเดิมโอเค เข้าใจละป่ะเดี๋ยวเราไปอันต่อไปเลยครับ skill X
เป็น Pumpkin Wave ก็จะเป็น slash ทำ damage slash ครั้งแรกทีหนึ่งแล้วก็ ตอนจะใกล้ระเบิดจะทำ damage อีก5ทีตอนระเบิดอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ตัดทิ้งได้เหมือนกัน
อ๋อ ตัดฮาคิการสเกตได้ใช่ไหม
ใช่ ก็ถ้าเกิดว่าตันก็เกือบหมดอ่ะ
ที่ ใช่เพราะว่าผมชอบเอฟเฟกต์เสียงของเขานะเท่มาก
ตัน
โอเคครับผมประมาณนี้สำหรับเคียวอันนี้ เอาละครับคนดูครับเดี๋ยวเรามาดูอาวุธฝั่งของ Battle Pass กันดีกว่านะครับผมก็คือมาอัปเดตใหม่มาเราก็มี Battle Pass ใหม่ด้วยนะครับผมอันนี้สำหรับอีเวนต์ซอมบี้เลยนะครับผมก็มีของเยอะแยะมากมายเห็นไหมหมวกฟรีก็มีนะครับซึ่งมันจะมีไอเทมอันเดียวนะที่เป็นไอเทมสมุดอย่างนี้เนาะกิมมัวก็คือเป็นของฟรีครับต้องเลเวล50นั่นเองเดี๋ยวเราจะมารีวิวเลยดีกว่านี่ครับผมชอบความพิเศษของมันคือมันเนี่ยเห็นไหม มันลื่นไหลจัดอ่ะคนดูดูดิดีใจชอบไหม
มันลอยตามได้อะเออ
เท่เท่ บางคนก็อาจจะชอบเล่นแบบว่าเกนชินนะก็น่าจะคุ้นชินกับสมุดแบบนี้มันเท่ดีนะครับก็เอามาใส่ในเกมผมด้วยเนาะอันนี้ผมก็ชอบเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเรามาตีธรรมดาก่อน อันเนี้ยคือระยะตีมันประมาณนี้อยู่แล้วเนาะใจ
อ่าใช่
ดูบล็อกมันอะ
มันไกลที่สุดเลยมั้งไกลที่สุดในหมู่ดาบ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆมันก็จะเล็งให้อัตโนมัติแบบนี้
ใช่ครับล็อกเลยเห็นไหมเหมือนเราดูดเลยเห็นไหมตีตรงไหนมันก็ล็อกไว้คนดู ข้างๆเห็นไหม
โดนหมด แล้วก็ตอนระเบิดครั้งสุดท้ายสามารถพังต้นไม้ได้ด้วยเราไปต้นนู้นก็ได้
ไหน
เนี่ยต้นเล็กๆตรงนี้ก็ได้
โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูนะว่ามันพังได้ไหมโอ้มานาลืมอัพดาลืมอัพหมัดเว้ยมานาหมดเฉยเลย
ตีครั้งสุดท้าย
ปะโถเอ้ยโอเคอัพก่อนแล้วกันนะ อัพตรงนี้เลยนะ ไหนครับเดี๋ยวลองดู
เนี่ยตีครั้งสุดท้ายโดนต้นไม้เห็นปะมันจะล้มเลย
ว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ นี่ แล้วก็ต้นไม้เก็บได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่ได้เนาะ
ยังไม่เห็นหมด
ยังโอเค มาเดี๋ยวเรามา test กับพวกมอนดีกว่าแต่หน้าทีเดียวแตกนะครับผม skill ก็คือมันจะมีชาร์จไหมอันนี้
ไม่มีชาร์จแค่เอฟเฟกต์เฉย
โอเค มา skill Z ครับ นี่ อันนี้ชาร์จไปก็ไม่มีผลนะ
ๆไม่ได้ช่วยอะไร
ใช่ นะครับมันจะเป็นวงอย่างนี้ฟาร์มเอาไว้ฟาร์มดีเลย
เป็น Pumpkin Hunter Pumpkin Hunter ก็แค่สร้างวงเป็นรูปดาวเนาะ
อืม ใช่วงกลม
อันนี้ดีสำหรับสาย PVP มากๆถ้าเกิดว่าไอ้วงตรงเนี้ยมีคนแค่ผ่านไปแค่นิดเดียวอ่ะมันทำ damage รัวๆเลยเห็นปะ
อ่า
เราอยู่ขนาดเราอยู่นอกวงเราก็ยังโดน
อืม
แค่ผ่านไปแค่ไม่กี่วิอ่ะไม่ถึงวิก็
เราก็สามารถ combo ได้ด้วยเนาะถ้าใครโดนอยู่ในนั้นอะ
ใช่โดน stun เนี่ยเดินไม่ได้ด้วยโอ้ ตายได้เลย
ตายได้เลยใช่ไหมอันนี้
ใช่
โอเคมาเดี๋ยวเรามาดู skill X กันดีกว่าครับมา น
Pumpkin Bomb เนาะเป็นการสร้าง
ี่
Pumpkin ออกมาอันนึงแล้วก็ระเบิดออกมาลูกใหญ่ๆ เล็งตามเมาส์
เล่นตามเมาส์ได้เลย
ไกลมากเลย ไกลกว่า skill
ไกลมากๆนะคือคนดูคือเราสามารถแบบเล็งอ่ะผมจะลองเล็งไปตรงนู้นดูนะตรงไฟนู้นไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า
ใช่
น่าถึงมั้ง ใจถึงไหม
ยิงดูดิยิง
ลองดู ถึง
เฮ้ยถึงด้วย
เออว่ะใช่ถึงว่ะโคตรโคตรไกลอ่ะ
ไกลนะ เออไกลด้วย
คือมันเอาไว้แบบว่าอย่างเงี้ยคือมันดีมากคนดูแล้วเรา combo อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมสำหรับสมุดเล่มนี้เนาะใจอาวุธอันนี้นะก็ผมก็เพิ่งมาเห็นว่ามันอยู่ในเกมนี้ก็เฟี้ยวดีครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปอันต่อไปกันดีกว่าครับผม
อ่าฮะ
มาแล้วครับผมดาบนี้ก็คือดาบ Battle Pass เหมือนกันครับอันนี้ก็ต้องเติมนะสำหรับดาบนี้เนาะใช่ไหมใจคือเป็น Battle Pass อันแรก
ใช่เป็นดาบสายเติม
อันสุดท้ายนะอันสุดท้ายเลยก็คือเป็นดาบที่ตึงมากเวล50นะครับก็คือเป็นดาบเลือดนั่นเองนี่
เวลห้า
เท่มาก
ทั้งเสียเลือดทั้งดูดเลือด สมกับเป็นดาบแห่งการสูญเสียจริง
ทั้งเสียเลือด ใช่เดี๋ยวลองมันเสียยังไงก็คือ เวลาเราใช้ skill ใช่ไหม
ๆใช่เสียไปบ้างนิดหน่อยมั้ง
โอเคเดี๋ยวลองใช้ดูนะครับผม มันจะมีหลอดตรงนี้ด้วยนะครับหลอดนี้คือทำอะไรครับใจ
อ้อเวลาเราทำ damage หลอดนี้ก็จะขึ้นมานะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำ damage ไปสักพักมันก็จะค่อยๆลดไปเอง
อ๋อต้องคือเอาง่ายคือถ้าเกิดคุณทำ damage เนี่ยหลอดนี้มันก็เยอะขึ้นยิ่งเยอะยิ่งทำอะไรครับผม
ถ้าเกิดว่ามันเต็มขึ้นมาใช่ไหมดาบเนี่ยจะเปลี่ยนสีตอนนี้ยังเป็นสีแดงเข้มๆอยู่
อ่า อ่า
อาจจะสีอ่อนลง แล้วก็เวลาใช้ skill เนี่ยจะไม่เสียเลือดละจะเป็นการเพิ่มเลือดแทน
อ๋อ buff เลือดขึ้นมาแทน
เพิ่มเลือดสีมากๆด้วยใช่
โอเคเดี๋ยวจะลองใช้เลยแล้วกันนะ เห็นละเซียนเห็นละเซียนมากๆขอเลยละกัน
skill ก็จะเปลี่ยนสีด้วยเป็นสีแดง
skill Z ครับผม นี่ไงเห็นไหมมันจะเจ็บด้วยคนดูเห็นไหมเมื่อกี้ผมเจ็บเลยนะ เลือดลดเฉยเลย
ใช่
แล้วก็หลังจากนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะใช้ skill อีกอันหนึ่งหรือว่าตีธรรมดาก็ดูดเลือดเลย
ตีก็ดูดตีก็ดูด
อ๋อแต่ว่าตอนนี้เลือดผมมัน
อันนี้เรืองแสงแล้วนี่
ใช่เรื่องแสงแล้วเห็นไหม
เนี่ยเอ้า โอ้ skill ตอนเรืองแสงเนี่ยเวลาใช้ skill มันจะมีเอฟเฟกต์พื้นฐานอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเม็ดเลือดที่ล็อกเป้าอัตโนมัติเลย
เนี่ยนะ
ใครที่อยู่ในระยะก็โดนหมดเห็นปะเขายังอยู่
อ๋อเออว่ะ
ไกลๆยังโดนอ่ะ
เท่มาก
ไม่ได้อยู่ในระยะ skill ยังโดนอ่ะ
เห็
เออ
นมันจะเป็นคล้ายๆแบบ
มี combat เลย
เล็กๆใช่ไหมพุ่งพุ่งไปถึงศัตรูใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องเล็งก็ยิงให้อัตโนมัติ เม็ดที่ยิงออกมาก็ตามจำนวนคนที่อยู่ใกล้
นี่ไงตายหนึ่งโอ้โหแตกหนึ่งโหดเกินใจ
ๆเป็นดาบที่ดีมากใช่
เออ
เล็งให้อัตโนมัติอีกต่างหาก
เฟี้ยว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  โอเคอันนี้ก็โหมดของดาบเสร็จเรียบร้อยเนาะหมดแล้วเนาะมีดาบทั้งหมด4เล่มนั่นเองนะครับผมสมุดก็นับเป็นดาบไหมก็
เป็นอาวุธนะเป็นอาวุธ
เป็นอาวุธแล้วกันนะครับผมโอเคใจไปเดี๋ยวเราไปรีวิวอันต่อไปเลยก็คือด้านของชุดเกราะเนาะโอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยเลยละกันนะครับผมก็คือด้านของ accessory เนาะคนดู ชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ยแบบพวกไอเทมเสริมของเรานะครับผมมีทั้งหมด4อันนะครับก็เอามาจาก Battle Pass ทั้งหมดเลยนะครับของซีซั่น2เนาะโอเค ก็นี่ครับผมอัน
เริ่มอันแรกก่อน
ฟรี ก็มี
อ๋อ
อันฟรีสายฟรีมีอะไรบ้าง
ของสายฟรีก็จะเริ่ม
เป็นเวล20อันฟรี
อืม
20ใช่ไหมเวล20อันฟรีอันหนึ่งอันแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหมวกใช่ไหมใจนี่
ใช่มันคือหมวก
แล้วก็มีแค่นี้นะครับผมสำหรับ ของฟรีเนาะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยแล้วกัน หมวกก่อนเลยนี่ โอ้แม่มดเกินนึกว่าอู้ยเกมแฟนตาซีหรือเปล่าครับเนี่ย
เกมแฟนตาซีพื้นฐานเลย้ค่ะ
โอ เท่จัดๆเนาะ เฟี้ยวนะครับเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวโอเคอันนี้เพิ่มอะไรครับผมเพิ่มด้านของ buff เลยบ้าง
ก็จะเป็นเรื่องของอาวุธเนาะแล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับการป้องกันโดยการใช้อาวุธ
อาวุธ
แล้วก็จะเป็นการเพิ่มเลือดแล้วกับ energy นะก็อย่างละ500นั่นเอง
500 ใช่ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ คนดู เดี๋ยวเรามาดูอีกอันหนึ่งเลยที่ของฟรีนะก็คืออันนี้ครับผมนี่
อือฮึ
ที่ผมใส่เมื่อกี้เลยนะครับ เป็นแบบนี้ผ้าคลุม
อันนี้เพิ่มเติมผ้าคลุมนิดนึงแล้วกันมันเป็นผ้าคลุมเหมือนพิ้วๆนิดนึงอะนะเราลองเดินเดินดูก็ได้มันจะค่อยๆขยับ
ใช่ ใช่ ขยับนิดหน่อย
นิดเดียวนิดเดียว
แต่ว่าเราคิดว่าโมเดลเนี่ยทำชิดเกินไปหรือเปล่าใจใช่ไหมมันเลยเป็นอย่างนี้
แทบมองไม่เห็น มันเป็นอย่างนี้อยู่ละเออ
อ๋อเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมอันอาจจะบั๊กตรงในตัวอย่างนี้มันก็ไม่ขนาดนั้นนะคนดูเกมใหญ่ๆก็มีนะผมพวกสไปเดอร์แมนหรืออะไรอย่างเงี้ยเกมที่โด่งดังอย่างงี้มันก็มีนะคนดู Hogwarts Legacy มันก็ยังมีบั๊กแบบนี้อยู่นั่นเองนะครับแก้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเคคนดูป่ะเดี๋ยวเราไป ดูอันต่อไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Battle Pass อันนี้เสียตังค์ใช่ไหม
ใช่เรามีเสียตังค์อะนะ
แต่ข้างล่างจะเสีย
โอเคเสียเงินนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่อันเสียเงินก็คือจะมี20เหมือนกันเหรอ20ไม่ใช่
อันแรกก็เริ่มที่37ก่อนแล้วกัน
37ใช่ไหม
จะเป็นหัวฟักทอง
หัวฟักทองนี่ไงนี่เห็นละเจอละนี่
อ่ะลองใส่
แล้วก็
ลองใส่หัว
ต่อไปเอ้ามีแค่หัวฟักทองเหรอใจ
ลองใส่ดู ลองใส่ดูก่อน
<coughs> ไปหนึ่งนะแล้วไอ้ยานั้นอ๋อนี่ไงอันนี้ด้วยไง
มี ใช่มันจะมียาแล้วก็หัวฟักทอง
26 โอเค มันจะมี2ชิ้นนะคนดูที่เป็น Battle Pass ที่ซื้อเนาะ อ่ะอันนี้เลยอันนี้ก่อน นี่ครับคนดูเท่จะจัด
ไหนได้ buff อะไรไหนบอกมาสิ
buff อะไรครับผม buff อะไรครับอันนี้ คุณลองพูดสิ
อันนี้นะก็จะเป็นการเพิ่มผลปีศาจเนาะแล้วก็เป็นการป้องกันผลปีศาจโดย
อ่า
การ 8% แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็น
อ่า
สังเกตว่าจะดูว่าจะเป็น HP Energy เนี่ยทุกชิ้นในซีซั่นเนี้ยจะเป็นการเพิ่มโดยที่ไม่ได้เยอะกว่าซีซั่นก่อนเนาะ
อ่า
เพื่อเป็นสิ่งที่เรียกว่า เขาเรียกว่า เป็น ประจำซีซั่นนั้นดีกว่าว่าจุดเด่นของซีซั่นนั้นเป็นยังไงบวกอะไรเพิ่มคือเราอยากให้แบบคนดูอะสะสมของที่เราทำทุกชิ้นเพื่อที่จะแบบเก็บไว้แบบทำบิวของตัวเอง
อ่า โอเคโอเคแล้วอันสุดท้ายแล้วคืออะไรเนี่ย
อันนี้ก็คือ
อันเนี้ย 4% เนี่ย
เป็นสิ่งที่เพิ่มมาก็คือเป็น HP Regen มันจะ combo กับดาบชิ้นสุดท้ายนั่นเอง
อ๋อไอ้ตัวนั้นนะที่มัน regen ขึ้นมาคืออันดาบเนี่ยเนาะ combo ตัวนี้
ใช่เพราะเวลาเราใช้เนี่ยเราเสียเลือดถูกต้องไหม
อ่าอ่า
และทีเนี้ยเราต้องเลยต้องการที่จะ
regen เลือด
combo กระดาบเล่ม ใช่เพื่อที่จะแบบให้ผู้เล่นนั้นสามารถต่อยอดในการเอาชีวิตรอดขึ้นไปอีก
อ่า โอเค
ในกรณีที่กดใช้ถี่จน แบบเลือดมันจะหมดตัวแล้วน่ะ
ตาย
อ๋ออันนี้หล่นแล้วอันนี้หล่นแล้วโอเคโอเคมาต่อไปนะอันนี้คือหัวฟักทองนะผมเอ้ย
เออ
น่ารักไหมล่ะ
หัวฟักทองจะมีเอฟเฟกต์ด้วยตรงปากมัน
เอ้ย
ดูสีดูสีดูสี
เป็นเม็ดเม็ดลอยออกไปเนาะ
หมีน้อยเหรอใจใจ
ใช่
เท่จะจัดอ่ะใจใจ
<chuckles> มันก็ดูเท่ดี
ถอดหมวกถอดหมวกเลยเชื่อสิ
โอ้เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
ไหน buff อะไรบ้าง บอกมาสิ
อะไร
บัฟ buff อะไรบ้าง
บวกอะไรบ้างอ่าใช่
ก็จะเป็นแบบ all defense เลยเนาะก็คือป้องกันทุกรูปแบบแต่ทีเนี้ยแล้วก็จะเพิ่ม
อืม
HP regen ด้วยเป็น 7% แล้วก็จะเพิ่ม
7%
speed พื้นฐานเพิ่ม 5% ตามด้วย
อ่า
เพิ่มเกี่ยวกับ
ลด cooldown
ลด cooldown
ลด cooldown ทุกอย่างเลย12%เลย
12% ซึ่ง
โอเค
ดีเวอร์ ไม่เติมไม่ได้แล้วนะบอกก่อน
ก็ บอกก่อนนะคนดูอย่าลืมเติมแล้วก็เก็บของไว้เยอะๆนะครับผม ไปต่อไปเลยเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อไปนะครับผมข้างหน้าเลยเจ้าทะเลครับ โอเคครับผมคนดูอันนี้ก็คือเป็นเจ้าทะเลแบบใหม่นะก็โมเดลเดิมครับแต่ว่า
อ่า
skill ของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่แล้วมีทั้งหมดเนี่ยกี่สีนะใจใจ
มีอยู่ทั้งหมดสามสี
สามสีนะ มีสีอะไรบ้าง
อ่า จะมีสี ฟ้าเนี่ยแหละตัวนี้เลย
ตัวนี้สีฟ้า
ตัวนี้จะอาจจะเจอบ่อยหน่อยโอกาสเยอะแล้วก็ลงมาจะเป็นตัวสีเหลืองเจอไม่บ่อยมากนะเออโอกาสน้อยกว่าต่อมาคือสีแดงโอกาส
อ่า อืม
น้อยเลยแหละ เป็นตัวสีแบบแดงๆเลยอ่ะเออบางคนอาจจะมองเป็นสีชมพูนะ tester เราก็มองอย่างนั้นอ่ะ
เออ
เออ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ
สีฟรุ้งฟริ้ง
แล้วก็ดาบของเจ้าเลก็มีการอัปเกรดอัพขั้นมาหนึ่งอันก็คือเป็นดาบของฮิวเนาะใจเป็นสีเขียว
ดาบสีเขียวใช่
ก็คือ drop จากบอสตัวนี้เลยอ่ะเราบอกตัวนี้เลยเพราะว่ามันก็มีเหมือนคล้ายๆกันเนาะเป็น orb ชิ้นใหม่นะเป็น orb อันนี้สีเขียว เพื่อที่จะทำการไปเขาเรียกว่า
อัปเกรดดาบไปตีบวก
อัปเกรดดาบตีบวกเป็นดาบอันนี้อีกอันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
เออ
เดี๋ยวตบไอ้ตัวนี้ก่อนนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ตัวสีเขียวนะ อันนี้อย่าเข้าใจผิดกันนะครับผมต้องเป็นตัวสีเขียวเท่านั้นนะ
ตัวสีฟ้า
ถ้าเกิดถึงจะได้ดาบใหม่
เออ
ดาบฮิว เดี๋ยวผมทำให้ดู
อ๋อไม่ใช่ตัวสีเขียวใช่
ไม่ใช่ตัวสีเขียว
มีตัวอะไรบ้าง
มันมีสามสี
มีแค่สามสีไงสีฟ้าแดงกับเหลือง สีเขียวไม่มี
อ๋อสีเขียวไม่มีใช่ไหม
สีเขียวไม่มีใช
อ๋อลืม
่
เอาดาบสีเขียวไม่มีเหรอใจ
ใช่แต่สีเขียวไม่ม
บอสสีเขียวไม่มีเจ้าสีเขียวไม่มีแต่ว่าดาบมี
ี
อ๋อ ก็คือออฟมันจะ drop เป็นสีเขียวเอง
อืมใช่ถูกต้อง
ตัวไหนอะตัวไหน drop
นั่นน่ะสินะตัวไหนดอก
เออตัวไหน drop ใจอ๋อนี่บอกไม่ได้นะครับ ว่าตัวไหนจะ drop orb สีเขียวออกมา
นั่นสินะให้ผู้เล่นไปหาเอาเองนะ
หากันเอาเองนะครับหากันเอาเอง โอเค ฆ่ามันตายตายเลยใจ
เลือดเท่าไหร่เลือดครึ่งหลอดแล้วถ้างั้น
แล้ว ใช่พี่
ครึ่งหลอด
ก็
ก็จะตายแล้วพี่ก็จะตายหาแล้วน้อง
แล้ว นี
โอ่เค อุ้ย
อันนี้คือเศษเสี้ยวของพระเจ้า
ตายลอยไปนู่นแล้วโอเคป่ะเดี๋ยวเรากลับไปแลกดาบ อันนี้ก็คือเจ้าทะเลใหม่แล้วก็บวกกับดาบเจ้าทะเลเนาะที่อัปเกรดได้เป็นอีกสีหนึ่งก็คือสีเขียวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเอาดาบกระจอกกระจอกเลย อันนี้คือผมเบื่อแล้วไงคนดูบางคนก็อาจจะเบื่อ skill นี้อยากได้ skill ใหม่ก็ทำ skill ใหม่ให้แล้วนะ
ก็ลองดู
<coughs> อันนี้ใจเดี๋ยวนะบอกผิดดาบไปใจ บอกผิดดาบไม่พี่นึกว่าอันนี้เป็นดาบเจ้าทะเลไม่ใช่นะคนดูโทษทีที่ผมเข้าไม่บ่อยมากจะใจเสกดาบ
<laughs> รู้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 
เออว่ะเออเสกให้
เจ้าก่อน มันไม่ใช่ดาบเจ้ามันคือดาบยูทูบเบอร์โอ้โห
นั่นยูทูบเบอร์
ก็ว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้งงเหมือนกันโอเคคนดูมันจะเป็นดาบเจ้านะอันนี้ไม่ใช่ดาบเจ้านะผมบอกก่อนขอโทษด้วย
อ่า
นะครับผม โอเค
เดี๋ยวให้รอแป๊บหนึ่ง
โอเครอแป๊บ มาคนดูครับผมทำการเอามาแล้วครับผมก็คือดาบชิ้นนี้เลยอันนี้จะเป็นสีฟ้าเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสีใหม่ก็คือที่อัปเดตใหม่เลยนะครับผมเป็นสีเขียวเนาะ แล้วก็ใส่ออฟเป็นสีเขียวแลกไปเลยครับเรียบร้อย ได้ดาบสีเขียวมาแล้ว
นี่สกิลก็จะเปลี่ยนชื่อด้วย
เปลี่ยน โอเคนี่เรียบร้อยแล้วมา
นี่ เห็นมา
skill
มาลองดู skill กัน
Z
skill แรกเป็นการ heal เนาะ
อันนี้คือ heal รอบๆเลยใช่ไหมใจ
ใช่ Healing Explosion ก็แค่ heal ตัวที่อยู่รอบๆเราแต่ที่มันไม่ขึ้นเลข heal ก็เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในปาร์ตี้ ถ้าเป็น marine เนี่ยทีมเดียวกันคือ heal ได้เลยไม่ต้องปาร์ตี้
เดี๋ยวเราลองปาร์ตี้สิลองปาร์ตี้กันสิ
แต่ถ้าเป็นตัวเสริมเราต้องปาร์ตี้
โอเคปาร์ตี้กันให้หมด มาเดี๋ยวเราลองดูนะฮิว นี่เลย
นะตัวเลขจะขึ้นเยอะๆเลย
ใช่ แล้วอันนี้เป็น skill X นี่คือโจมตีอย่างเดียวเลยใช่ปะ
เป็น healing bullet นะเป็นการยิงเม็ด heal ไปแต่ว่าจะไม่ heal เนาะจะทำ damage แทนเนาะ
ทำ damage แทน
เออ
โอเค
ยิงไกลมาก แล้วก็วงใหญ่
ไกลไกลมากๆเลยเหรอ
ไกลมากเลยเออลองยิงดู
เดี๋ยวลองยิงแป๊บหนึ่งลอง skill cooldown ก่อน แรงเหมือนกัน
เนี่ย ไกล
โอเคอันนี้ก็หมดแล้วเนาะสำหรับเจ้าทะเลแล้วก็ดาบเจ้าที่มีสีใหม่เข้ามาคือสีเขียวนั่นเอง โอเคคนดูครับ ก็ลองไปดูเจ้าตัวแต่ละตัวนะเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกันนะ skill มันอะskill มันเปลี่ยนใหม่ลองไปเล่นดูนะครับโอเคถึงไฮไลท์ละจะไปตบบอสตัวใหม่นะครับผมเกาะใหม่นี่เองไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ มาครับคนดูครับเกาะใหม่ครับผมตรงนี้เลย ก็อยู่ข้างเกาะอะไรเนี่ยใจลิงเหรอ
อยู่แถวๆของเกาะไอเกาะป่าเกาะมังกีแล้วก็บาลาติเย่เนาะ
เกาะลิง เกาะป่า ใช่ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับ ก็วิธีการเปิดประตูเนี่ย โอ้เราไม่อยากพูดถึงนะคนดู
อ่าวิธีการเปิดประตูบอกไปเลยก็ได้ตอนจริงๆตอนแรกประตูมันยังไม่เปิดหรอกเอ้ยใครเข้าไปตีอ่ะ ตอนแรกมันยังไม่เปิดหรอกแต่ว่าคุณเราต้องเอากุญแจมาไขเนาะ
นี่ได้ไหน ใช่ใช่ตรงนี้นะ
รูกุญแจเห็นชัดเจนเลยแต่ว่าจะเอาไงก็
มันจะมี กุญแจเนาะมันจะมีกุญแจแล้วกัน แต่ตอนเนี้ยพวกผมเปิดไว้ละคนดูมันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันยังปิดเนี่ยมันจะเป็นรูกุญแจเล็กๆให้เราเนี่ยทำการตีมอนเนี่ยจนมัน
เออ ใช่
drop ใช่ไหมใจ
ใช่ใช่
ตีมอนในเกาะนี้จนให้มัน drop กุญแจนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยว
drop ง่ายนะ
drop ง่ายครับไม่ยากมาก
ไหนยืนยันใน tester ดิ drop ง่ายไหม
ง่ายง่ายง่าย
ง่ายจริง
ง่ายง่ายง่าย
ง่ายมากง่ายเกิน
ง่ายจริงเออก็แบบว่าง่าย
โอเคเดี๋ยวผมปิดเอฟเฟกต์เสียงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันนัวแน่ๆเลยตรงนี้ โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าว่าไอ้บอสตัวนี้มันตึงขนาดไหนนะครับคนดูโอ้โหเฮ้ยเอ้ยยังไม่ไปไหนเลยจ
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้
ะตายห่าแล้วใจ พี่น่าจะตายแน่ๆเลยหาขี้กาสะเก็ดพี่ก็ไม่มีเนี่ยนะใจ ซวยชิบหายละ
เขาฝั่งสั่น skill สุดท้ายยิงเลยก็ได้มันเป็นคอมเออมัน combo อะ
ใจพี่ไม่น่าไหว
มานี่มานี่มานี่
ใจ
ดับฮิวช่วยดับฮิวช่วย
เราฮิวช่วยดิ แม่งบอสอยู่ไหนนะไม่เห็นเลย
อยู่ข้างในเดินเข้ามาก่อน
จะได้ใช้ดาบเอง
ไหนไหนอยู่ข้างในแล้วเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ ไหนบอสอยู่ไหนอะเอาตายแล้วเหรอ
ตายไปแล้วเหรอ
เอายังอยู่ข้างบน
อ่ะ
ใช่ปะ
นี่ไงอยู่นี่ เรายังเลื่อนรถอยู่ได้ไหมว่ายังไม่ตายเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่ไงผมไม่เห็นตัวมันกิ้งไปกิ้งมา โอ้ แล้วเราไม่เห็นเลือดมันเลยเหรอใจ
เปิดเคนได้นะ
ตาย โอเคบางคนไม่มีเคียนเนี่ยได้มา10 อันว่ะแล้วเราจะดูตรงไหนเช็คตรงไหนอันนั้นคือ10
อ่า
อันเนี้ย
อันนั้นคือเช็คใน shop เช็คใน shop
เช็คใน shop ใช่ไหม
แต่เอาไว้ก่อนเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราพาแบบไปดูข้างในเลยแต่ว่าไม่ได้บอกวิธีเข้า
โอเคอะยังไงนะ
ก็
เดี๋ยวให้น้อยๆนั่น
ข้างในเดี๋ยวดึงไป
ดึงไปเลยดีกว่าเพราะว่าออกไม่ได้
ข้างในนี้อ๋ออ๋อโอเคโอเคก็คือห้องแรกของใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพาเขาไปห้องแรกของ
โอเค เดี๋ยวเราพาเข้าไปในห้องแลกของนะก็คือมันต้องมีเคล็ดลับด้วยการเข้า ที่ห้องแลกของนะครับมันต้องไปทำอะไรสักอย่างผมบอกแค่นี้นะโอเค
แคบลับ
มาคนดูครับผมเรามาอยู่ในห้อง shop แล้วก็คือห้อง shop นี้เนี่ยก็คือเราต้องทำอะไรสักอย่างถึงคุณ bug มาเจอห้องนี้เนาะสมมุติเรา bug เข้ามาเราจะไม่เจอตัวนี้ใช่ไหม
เราจะเจอแหละแต่ว่ามันจะไม่ให้คุยอะไร
อ๋อไม่ให้คุยเลยเลยซึ่งพี่ก็กดเข้าคุยไม่ได้ใช่ไหมเอาคุยได้
ตอนนี้เราทำแล้วเราทำแล้วเลยคุย
ก็ลองเดินคุยดู
โอเค
ได้
มาเดี๋ยวเรามาดูครับผม นี่ครับเราเช็คกันได้ตรงนี้อ๋อมันไม่คือ shop ตรงนี้มันคือ shop ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคเข้าใจละก็คือมันจะมีแล
เรามี 15ทำขึ้นเนาะ
กดาบก็คือดาบเลยเนี่ย
250เป็นเคียว
เคียวไง
เคียวอันนี้คือเคียวใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วอันนี้คือดาบอีกอันหนึ่งคือดาบ
เรา return กลับไปตรงเมื่อกี้ได้นะ
อันนี้เหรออ๋อใช่เหรอ
เออเนี่ยมันมีคำว่า
อ๋อ return โอเค
return อยู่
return กลับมา โอเค
อันนี้ ดาบม่วงเนาะ 750ดีตีจากบอลได้ทีละตีจากมอนธรรมดาในเกาะได้ทีละหนึ่งตีจากบอสได้ทีละ10
ดาบม่วง โอเคตีมอนจากก่อนเนี่ยคือจะได้หนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราตีบอสเนี่ยได้10ก็คือถ้าเราไปตีมอนตัวอื่นนี่คือโอ้ตายเลยดิอย่างนี้
ใช่ บอลไม่หยุดมันไม่หยุด เอาไม่ได้ไม่ได้ต้องตีในเกาะ
<laughs> ถ้า เราไปอยู่มอนตัวอื่นก็ไม่ได้เนาะต้องเป็นเกาะนี้เท่านั้นคือซอมบี้เกาะนี้เท่านั้นนะครับประมาณนี้นะครับผมมาก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆด้วยกันเนาะใจครบหมดแล้วเนาะวันนี้
ใช่ นะฮะ
ที่เราพูดไป ครบยัง
บนระบบ quest ของ Battle Park เดี๋ยวทำให้ดู quest หนึ่งก็ได้
ระบบ quest ของ เดี๋ยวเราขาดอีกอันหนึ่งเนาะก็คือ quest Battle Pass เราไปที่ไหนต่อครับ ก็แรกใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวลองเปิด quest ดูก็ได้อยากทำ quest อะไรก็ทำเลย quest ง่าย
ตรงไหน
กด Battle Pass เลยเริ่มกดจากกด
ๆไปได้ไหมคะ
กด Battle Pass ใช่ไหมโอเค
Battle Pass ก่อน เราเห็นไหมว่า
คำว่า quest คำว่า quest
quest
quest น่ะน่าเป็นไง
อ๋อนี่ไงได้แล้ว
เราไม่ต้องไปรับแล้ว
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ คือไม่ต้องรับ quest
ใช่เราไม่ต้องไป
เออ
เนาะ
ยืนรับแล้ว
ง่ายขึ้นเยอะ
โอ้เท่เท่เท่
เราเห็นคนบอกว่าขี้เกียจรับ quest ไงก็เลยบอกว่าเอาเข้า UI เลย
โอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวโอเคก็อีเหมือนเกมใหญ่ๆเลยนะในโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยเนาะเออ
กดรับเลย
ใช
ถือว่าง่ายโอเค่ เราก็กดรับไปเนาะนี่ไงเพิ่มขึ้นมาแล้ว150อันนี้คือ login เข้ามาในเกมนะคือวันแรกเนี่ยคือได้เลยคือคนดูคลิปนี้ปุ๊บไปเติมปุ๊บเนี่ยได้เลยนะครับผม999
ใช่
Robux ใช่ไหมใจ
เออจริงๆอันนี้
ยาก
quest ตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเติมไม่เติมเนาะก็คือทำได้หมด
ใช่อันนี้ทำได้เยอะทำได้หมดแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเติมเอาของด้วยข้างล่างอ่ะก็
เออ อ่า
สายปลดเงินอ่ะเอาง่ายคือสายปลดเงินเนาะ
คือต้องเติม อ่า ใช่ใช่ประมาณนั้นโอเคแล้วอันนี้คืออะไรใจอันนี้คือ
มีสามอันตรงนี้ใช่ป่ะก็คืออันแรกเป็น
อ่า
quest รายวันอันที่สอง quest รายอาทิตย์อันที่สามเป็นเฉพาะอัปเดตนี้
โชว์อัปเดตนี้ โอ้คือ
อัปเดตได้แค่แป๊บเดียวไงก็เลยใส่ไว้ ไม่เยอะ
random fruit เอา random fruit เออโอเคเดี๋ยวลองไป random fruit ดูนะครับ เราจะทำได้หรือเปล่าใจใจเดี๋ยวพี่ warp ก่อนนะ
1,000 ครั้ง
อัน
warp ก่อน
1,000 ครั้งนะ
มาคนดูครับผมมันจะมีอะไรให้เล่นมากนะคนดูถ้าเกิดคนดูได้เล่น Battle Pass เนี่ยคนดูครับโอเคเดี๋ยวลองสุ่มกันด้วย Ruby เลยละกัน มันจะนับเป็น1ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคปึ๊บเรียบร้อย มาดูเลยครับ Battle Pass 1อันนี่ไงเข้ามา1 อันโอเค
มีพับพัน
อันนี้คืออะไรเนี่ยใจ
อันไหน
ตีบอสเหรอ
ตีบอสตี
ใช
raid บอส 125 ครั้งเนาะก็ตีเหมือนไอตีเจ้าตัวเมื่อกี้ก็ได้มีฮอก
่
มีฮอกแชงอะไรก็ได้
โอเค
เออ
ประมาณนี้นะครับผมในอัปเดตนี้ครบแล้วเนาะใจ ไม่น่ามีอะไรแล้วหมดแล้วนะครับผมขอบคุณมากนะครับคนที่เข้ามาเล่นมาสนับสนุนเกมเราได้เองนะครับผม
หมดแล้ว
thank you มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราเจอใหม่นะครับคริสต์มาสอากาศก็เริ่มหนาวแล้วดูแลสภาพแวดล้อมตัวเองด้วยแล้วกันนะครับผมดูแลร่างกายตัวเองด้วยคือตอนนี้ผมเริ่มไม่ไหวนะคนดูอากาศแม่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมจะไม่สบายนะครับผมฟังจากเสียงผมก็น่าจะรู้นะครับคนดูโอเคเดี๋ยวเจอใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม see you ครับใจใจขอบคุณมากครับ
ไปเลย
อันนี้มันหอกแล้วนะใจใจ
โอ้ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยกูว่าคอมพังว่ะน้อง
เปลี่ยนจะ
คอมพี่พังแน่ๆเลย
<laughs> เอาแล้วปู่จงบุก